สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการบำรุงต้นพลับพลึงใบด่างกันค่ะ เราจะบำรุงอย่างไรให้ต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงมีใบที่สวย เขากำลังที่จะแตกหน่อให้เราแล้วค่ะ เราจะบำรุงหน่อให้เขาสมบูรณ์ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเอาใบไหม้ค่ะ ใบเก่าก็คือใบที่มีขอบใบไม่ไหม้แบบนี้เราก็จะลอกเขาทิ้งไป เป็นการตกแต่งเขาด้วยค่ะ เราจะลอกให้เหลือแต่มีแต่ใบดีๆค่ะ ใบที่เก่าเขาก็จะห้อยย้อยลงมาแบบนี้ค่ะ เราจะลอกเขาทิ้งไปค่ะ ก็จะเป็นใบที่ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ เป็นการไม่เป็นการแย่งอาหารใบที่เหลือด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีที่เราจะบำรุงเขากันเลยค่ะ วิธีของเราง่ายๆเลยค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำซาวข้าว ผงชูรส และน้ำค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเทผงชูรสใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ เราจะใส่ 1 ช้อนค่ะ ผงชูรสเขาก็จะช่วยบำรุงให้รากแข็งแรง เมื่อรากแข็งแรงต้นเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงและมีการแตกใบออกมาให้เราเรื่อยๆค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีประโยชน์มีวิตามินที่เยอะอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะบำรุงให้ใบสวยเป็นเงางามค่ะ เราจะเติมน้ำลงไปให้เต็มเลยค่ะ ถังนี้ก็จะประมาณ 3 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมารดที่โคนต้นเขาเลยค่ะ เขาก็จะช่วยบำรุงต้นและบำรุงหน่อใหม่ให้แข็งแรงค่ะ เมื่อต้นเขาแข็งแรงเขาก็จะมีใบที่ใหญ่ใบสวยใบแข็งแรงเป็นเงางามเลยค่ะ หน่อของเขาอีกไม่นานเราก็จะนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ เขาก็จะมีหน่อที่แข็งแรงต้นใหญ่และมีใบที่สวยมากเลยค่ะ ต้นพลับพลึงใบด่าง นอกจากจะเป็นไม้ประดับแล้วใบของเขาก็จะมีประโยชน์ ใบก็สามารถนำไปประดับทำเป็นกระทงได้ค่ะ ก็จะสวยงามใช้แทนใบตองได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่ปลูกต้นพลับพลึงใบด่างก็ใช้วิธีนี้ไปบำรุงต้นพลับพลึงของเพื่อนๆที่บ้านได้ค่ะ ก็จะทำให้ใบเขาสวยงามและแตกใบออกมาให้เยอะเป็นใบที่สมบูรณ์สวยมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ